ในอุ้มใส่แม่เออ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 จับจับเออ
อีล่าล่ะช่วย
ดึงเลย
ฟังบ่
ตอนนี้เรากินข้าวทุกคน
เลย
เป็นไงสักยาเจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาบ่
พาดแด พาดแด เพิ่นขี่เจ้าคือยึดเนาะ น้ำยาอย่างว่าน้ำ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องฝ่าย เปิดสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่ โอเคทุกคนมื้อนี้ก็มา เอามาฝากเครื่องเนาะเลยพาน้อง พาน้องไซล่าพา พริกไทยเนาะทุกคนมาซื้อเครื่องสุดนักเรียนเนาะ สิเอาเข้าเรียนเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็น ฮอดส่งฤดูเปิดโซเคนเนาะเลย พาน้องพาหลาน มาตลาดเลยฝากเครื่องเนาะทุกคน อันนี้ก็อยู่บ้านนาแดงเนาะ นี่รถไถมาจอด เอาน้องไปสักยาอยู่เนาะ เอาหลานไปสักยา อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะทุกคนวันนี้ผมเปิดคลิปอยู่เนาะเข้าใน อายคน ไปยัง
พาเราแม่
ป้อนมาแม่ป้อนมา
ในอุ้มใส่แม่เออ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 จับจับเออ เออ
อีล่าล่ะช่วย
ดึงเลย
ฟังบ่เคยซัก
ดึงส่งลงเลย
เดินโซ่ลง
นี่นี่ส่งจับ
อย่าติงเด้อเข้มหักขาแต่ได้กับลูกติงอย่าติงทำแม่เว้าให้นอนเบียบอยู่ซื่อๆปานบ่เคยซักกันแล้วลูกเอ้ย
ฮันนี่
อันนี้
สารเจ็บ
อันนี้
แล้วอะไรนี่
อุ้ยลูกเอ้ย มิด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 
ใช่
มิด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  ป้าลูกเคยสักลูกเคยมาเท่าไหร่
อยากได้สีสีเหลืองแล้วบ่
จักเพิ่นเอาเป็นแป้งได้ให้เฮานะ เป็นแป้งแป้งที่พันนะเพิ่นเอาให้นะ
เอารถมาสักวะ
บอ เฮาดิ
อุ้ยหน้ากากไปนี่ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาหอดบนฝากเครื่องแล้วฝากเครื่องฝากเข้า เดี๋ยวสิออกไปตลาดต่อแล้วเนี่ย ไปปั๊มน้ำมัน เห็นพอได้มั้นี่ ปอสี่
อืม
เอาอย่าว่าปห้า
บอ
สิไข่ขึ้นหมอนึงก็ได้
บอมันสิเห็นอยู่ตัวเก่า
เรียนห้องเก้าวะ
อืม
คือว่าเห็นหมอนึง เป็นหยัง
แค่รถตามกัน ให้รถตามกัน
โอ้ยจบปห้ายังเรียนต่อปห้าอยู่
เด้อ
เจ้า ไปเดี๋ยวจะไปตลาดนะ
หานั่งนี่เด้อมาเอ้ยเอามาเอ้ย มึงนั่งนั่นแค่ฟันกระเลอมึงเทินกระเลอไอ้แม่
ไปไปติดติดไป
ไป
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะเอาสิ พาน้องอัน เลาะซื้อเสื้อซื้อส่งนักเรียนก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังแยกกันกับน้อง อาจจะไปเลาะเบิ่งรับชมนำกันเนาะ
ไหนนั่นเท่าไหร่อันนี้
ผู้นี้ได้
เจ็ดสิบ
แปดสิบเราซื้อแล้ว ขายเก้าสิบ
เอาเอาส่งนำเด้
เอาส่งให้เราละส่งเราจะได้งบชแปดนุ่งมึงกัน
ต่อแปดนี่ใหญ่ปวดเหรอ
ใหญ่เอาเช่าเช่าเช่าเจ็ดดิ
ส่งสาวเจ็ดนะ
อืม
เอาสีดำบ่หรือสีนี้ส่งนี่
สีดำ
เออสาวเจ็ดสีดำ เป็นยังคือแซ่บ
จาก
โอ้มีแต่นะ
ฮะขี้ดินเหรอ
มีแต่ขี้ดิน
ขี้ดินเขาตา
เจ็ดเลยเจ็ดเลย สีดำ
ใส่ส่งใส่ส่ง
นุ่งมึงอะ
ใหญ่ปวดบ่
นุ่งเลยนุ่งเลย
ฮะ
ยาว
เอาสาวหก
เจ้าหกไหม
สาวหกเอา นุ่งเลยนุ่งเลย
นุ่งเลยเปิดดินเนี่ย
เออว่าต้องเคลื่อน เดี๋ยวพี่ไข่กำลังนุ่งเนี่ย น้อยปวดบ่
หรือคัด
ฮะ น้อยปวดบ่
พอดี
เอาตัวนี้
เสื้อขาวได้นุ่งไหม เสื้อแขนยาวหรือแขนสั้น
ยาวก็ได้
เอาแขนยาวเสื้อขาวแขนยาวเด้อ
เลยจะหันเก
เสื้อขาวแขนยาว
เลยจะหันเก
ว่าsố mấy?
เออได้นุ่งปะ
เอาเกินนี่เกินแรก
เงินยังนี่ พอดีบอก
พอดี
บ่แม่นคาดบ่ บ่ได้คาดบ่
คาดแต่ตอนนี้
เอาย้ายอีกหน่อยนึง แก้ซะ
Cái nháo là câu chịp đấy.
ฮะเก้าสิบ
Cái xanh là phải chịp cái nháo.
เจ้าสิหลุดให้ค่อยได้จากพัน
Câu chịp cấp chínสิบ
แปดสิบได้บ่
เจ็ดสิบ จุกจิตไป
ฮะ
Câu chịp cấp một chịp.
แสนหกแสนหก
รวมแล้วมันสิบมันละนี่
อืม
แสนหก
โอ้ เยอะนำปั้น
ของปื้มแน่
โอ้ยของกุ้ง
คืออัน
เอาพุ่งแบบก้าวมันจังคุณ
หง เกือบนี่เด้ อะอย่างเด้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ซื้อเครื่องซื้อของมาแล้วเนาะ ไปได้ ถ้าสมาชิก กำลังมานะทุกคน
เลย
อืม ตอนนี้เรากินข้าวเลยทุกคน
เอาเลย
เป็นไงสักยาเจ็บบ่
เจ็บบ่ บ่สน <laughs> โอ้ยังเฮ็ดแนวนั้นเลย อ่ะจับกล้องอ่ะ กินข้าวกับไก่สีมันจังไทย จำน้ำจิ้ม
เฮ้ย
สัมภาษณ์คนแตนต้อนนะ
สัมผัสมันไป ยิงแค่เวิ้ง จะแค่ฟันมึงเลยมึงเพิ่มเบื่อ อันนั้นมันจะได้
แบบน้ำจิ้มซีฟู้ด พอบ่ โอ้ช่วงหนาว ช่วงหนาว เอ้ยช่วงหนาว ช่วงหนาว
เด็ดตัว
เฮ็ดก็คือไฟไหม้ โอ้บังน้อย โอ้ไฟไหม้
สัมภาษณ์แด
อ๋อถ้าแท้เป็นอย่างที่ให้
สัมภาษณ์แด เพิ่นขี้เจ้าคือหยุดเนาะต้น น้ำยาอย่างว่าน้ำ
เมื่อยละ
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ โอเค คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าไปเบิ่งคลิปนี้จบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วพ้อกันคลิปใหม่เนาะ